สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอ้ออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นป หนึ่ง ค่ะ วันนี้คุณครูอ้อจะพาเด็กไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร จะเป็นสระอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะเรียนกันในเรื่องสระเอียเสียงใสค่ะ จะมีความรู้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสระเอียเป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวชี้วัดสระเอียนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้ทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัดค่ะ คือ หนึ่ง อ่านออกเสียง สอง บอกความหมายของคำ สาม เขียนสื่อสารคำและประโยค สี่ เขียนสะกดคำ และ ห้า เรียบเรียงคำให้เป็นประโยค จากนั้นนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ สระเอียเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระเอียจะประกอบไปด้วยตัว A ตัว E และตัวยอยักษ์ค่ะ ตัว A นะคะเป็นสระ A เราจะเขียนไว้ข้างหน้า ตัว E ก็คือสระ E เราจะเขียนไว้ข้างบนค่ะ และตัวยอยักษ์ก็คือเราจะเขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราจะเขียนแบบไหน เด็กๆดูวิธีการเขียนสระเอียนะคะ เราจะเขียนสระเอก่อนไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้น จากนั้นนะคะเราจะเขียนสระอีไว้ข้างบนพยัญชนะต้น และตามด้วยยอยักษ์เขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ เราจะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเขียนสระอีไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สองและเขียนยอยักษ์ตามหลังพยัญชนะต้นตัวที่สองนั่นเองค่ะ หลังยอยักษ์นะคะ ถ้ามีตัวสะกดเราจะเขียนไว้ด้านหลังยอยักษ์นั่นเองค่ะ บางคำนะคะก็จะมีพยัญชนะต้นสองตัวบางคำก็จะมีหนึ่งตัวให้เด็กสังเกตดูให้ดีๆนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาหัดสะกดคำที่ผสมกับสระเอียนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ เช่นลอเอียเลียค่ะ ตัวอย่างคำนะคะเด็กๆคำที่หนึ่งค่ะ ก็คือคำว่าเปีย เปีย ปอ เอีย เปีย เช่นเด็กๆผู้หญิงนะคะ พอเขาผมยาวเขาก็จะเปียถักเปียมาโรงเรียนอย่างนี้เองนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า หัวเสียค่ะ หัวเสีย หออัว หัว สอเอีย เสีย หัวเสียก็คือหงุดหงิดโกรธนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำว่ามาเฟียค่ะ มาเฟีย มออามา ฟอเอียเฟีย มาเฟีย มาเฟียก็คือผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ ที่ใช้อำนาจข่มขู่ผู้อื่นอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะคำว่างัวเงียค่ะ งัวเงีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย งัวเงียก็เป็นอาการที่แบบเด็กๆเพิ่งตื่นนอนมาก็จะรู้สึกแบบขยี้หูขยี้ตาเกิดการงัวเงียนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเด็กๆจะเป็นตัวอย่างคำประสมสระเอียที่ไม่มีตัวสะกด ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างคำที่ผสมกับสระเอียแบบที่มีตัวสะกดนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคำว่าเปียก ปอเอียกอเปียก อีกครั้งนะคะ ปอเอียกอเปียก เด็กๆสะกดตามคุณครูอ้อได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราเปียกฝน หรือว่าร่างตัวเราร่างกายเราเนี่ยนะคะ เปียกเหงื่อแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะคำว่าเสียมค่ะ เด็กๆสะกดตามได้เลยนะคะ เสียม สอเอียมอ เสียม อีกครั้งค่ะ สอเอียมอ เสียม เสียมนะคะ เราจะเอาไว้ขุดหรือเอาไว้พรวนดินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าเทียนค่ะ เทียน ทอเอียนอ เทียน เทียนนะคะ อย่างเช่นไฟดับเราก็จุดเทียนไขนะคะ เพื่อให้เกิดความสว่างไสวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าเตียง เตียง ตอเอียงอ เตียง อีกครั้งนะคะ ตอเอียงอเตียง เตียงก็คือที่นอนที่ให้เราเอาไว้เอนหลังหลับนอนนะคะ คำต่อไปค่ะ ระเบียง ระเบียง รออะระ บอเอียงอเบียง ระเบียง ระเบียงนะคะ บางบ้านก็มี บางบ้านก็ไม่มี จะเป็นที่ยื่นออกมานอกตัวบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อาเจียน อาเจียน ออาอา จอเอียนอเจียน อาเจียน ก็คือเวียนหัวคลื่นไส้แล้วก็จะอ้วกออกมานะคะ ก็คืออาเจียนนั่นแหละค่ะ ต่อไปค่ะคือคำสุดท้ายนะคะคำว่าเซียมซี เซียมซี ซอเอียมอเซียม ซออีซี เซียมซี เซียมซีนะคะ ผู้ใหญ่เขาจะไปเซียมซีที่วัดหรือว่าที่ศาลเจ้าต่างๆ ก็คือจะเป็นการทำนายดวงทำนายชะตาของ ตัวเราเองนะคะ แต่ว่าเด็กๆยังไม่ต้องเซียมซีนะคะ ยังไม่ถึงเวลาค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะเด็กๆเราจะมาตามหาเพื่อนที่มีคำสระเอียอยู่บนเสื้อผ้านะคะ ว่าจะมีเด็กคนไหนบ้างที่มีคำสระเอียแล้วมีทั้งหมดกี่คนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คนแรกนะคะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ เด็กๆเห็นไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย คนที่หนึ่งนะคะ นี่เลย นอเอียเนียค่ะ ผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนี่นะคะ ต่อไปค่ะ คนต่อไปนะคะ ดอเอียเดียค่ะ คนที่สองนะคะ ต่อไปคนที่สามค่ะ จอเอียเจียนะคะ ขวามือเรานี่เอง และทอเอียเทีย ผู้หญิงใส่เสื้อลายจุดนะคะ หมดหรือยังคะ อ่า อีกหนึ่งคนนะคะ คนสุดท้ายก็คือลอเอียเลียค่ะ มีเด็กทั้งหมดกี่คนคะเด็กๆ ห้าคนค่ะ เก่งมากเลยค่ะ น่าจะหมดแล้วเนาะ ทั้งหมดห้าคนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาระงานที่เด็กจะต้องกลับไปทำนะคะ เด็กๆจะหยิบแบบฝึกชุดกิจกรรมภาษาไทยชั้นป หนึ่ง ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบหก ค่ะ ในหน้า เก้าสิบสี่ นี้นะคะ เด็กๆจะต้องเขียนสระเอีย แล้วก็เติมตัวสะกดให้มีความหมายค่ะ ส่วนหน้า เก้าสิบห้า นะคะ เด็กๆจะต้องหาคำที่ผสมสระเอียที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดค่ะ จากนั้นจะมาเขียนคำจากภาพนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ส่วนหน้า เก้าสิบหก นะคะ เด็กๆจะต้องคัดลายมือคำที่ผสมสระเอียค่ะ แล้วมาสรุปความรู้นะคะ ก็คือสระเอียเป็นสระเสียง ยาว เราจะเขียนนะคะสระเอไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้น สระอีไว้ด้านบนพยัญชนะต้น ตัวยอยักษ์เขียนด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะเด็กๆ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ สามารถกลับไปทบทวนคลิปนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จบบทเรียนเรื่องสระเอียเสียงใสแล้วค่ะ เราจะเจอกันอีกนะคะในสัปดาห์ต่อไป คุณครูอ้อจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเด็กๆจะต้องคอยติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย